ครับสวัสดีครับวันนี้ครับติดตั้งกับ All New ครับ Wave 110i นะครับตัวใหม่ล่าสุดนะครับตัวเครื่องใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นไฟ หน้าจอเป็นมีจอ LCD นะครับ โอเคครับตัวใหม่ล่าสุดครับวันนี้ติดตั้งครับหนึ่งรายการครับก็คือสัญญาณกันขโมยครับ รุ่นรีโมทตรงรุ่นครับรุ่นรีโมททรงสวยรุ่นใหม่นะครับเป็นรีโมททรง HONDA ครับ เอาละครับโฟกัสนิดนึงโอเค โฟกัสยังโฟกัสยัง นะครับก็คือจะมีปุ่ม3ปุ่มตรงนี้นะครับก็คือสามารถทำงานปลดล็อกล็อกปลดล็อกครับสตาร์ทรีโมทนะครับก็เดี๋ยวเราเริ่มครับเริ่มจากการครับว่าจะดูว่าการใช้งานทำยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราเริ่มเลยครับเริ่มจากการล็อกครับ อันนี้คือกด1ครั้งครับ อันนี้คือล็อกแล้วนะครับนี่คือล็อกแบบโหมดมีเสียงนะครับถ้าคนมาโดนรถเราขยับรถเราเลื่อนรถเรานะครับ จะมีเสียงร้องเตือนก่อนนะครับครั้งแรกนะครับ เป็นการเตือนสั้นๆครับถ้ายังจะโดนอีกโดนติดต่อกันทีนี้จะร้องยาวเลยนะครับ นะครับ ถ้าเราอยู่ใกล้ๆรถครับเราสามารถกดซ้ำไปที่เดิมได้ครับ1ทีครับเพื่อให้เสียงเงียบไปครับกรณีเราไม่อยากให้มันร้องนานๆนะครับแต่ถ้าเราไม่อยู่ที่รถเลยเดี๋ยวเสียงมันจะเงียบไปเองครับร้องประมาณ30วินาทีนะครับผม โอเคนะครับต่อไปครับล็อกแบบโหมดเงียบครับหรือล็อกแบบโหมดปิดเสียงครับกด2ครั้งครับช้าๆนะครับกดที่เดิมล็อก2ครั้งนะครับอันนี้คือโหมดปิดเสียงนะครับ นะครับกรณีเราไม่อยากมีเสียงรบกวนผู้อื่นครับจะมีแค่สัญญาณไฟเลี้ยวกระพริบนะครับโหมดปิดเสียงนะครับ แสดงให้เห็นว่ามีการขโมยทำงานอยู่นะครับเหมาะกับการจอดในสถานที่ราชการครับสำนักงานนะครับหรือว่าที่ทำงานเราที่บ้านที่วัดอะไรพวกนี้ครับกรณีที่เราไม่อยากมีเสียงรบกวนผู้อื่นนะครับผม โอเคนะครับต่อไปครับตรงกลางนี่คือปุ่มคลายล็อกปลดล็อกครับ ส่วนปุ่มข้างล่างสุดนี้ครับเป็นปุ่มสตาร์ทรีโมทนะครับให้ดูครับว่าไม่ต้องใช้กุญแจครับก็สามารถสตาร์ทรถได้นะครับ เอาวางไว้นี่นะครับ กุญแจวางไว้นี่นะครับ สตาร์ทด้วยรีโมทครับผมกด2ครั้งครับช้าๆนะครับ อันนี้คือเครื่องติดแล้วนะครับก็คือสามารถขับขี่ได้เหมือนกันครับตามปกตินะครับ กุญแจไม่ได้เสียบนะครับ กุญแจอยู่นี่นะครับ โอเคนะครับดับเครื่องครับดับเครื่อง ครับเครื่องดับนะครับ โอเคต่อไปจะเป็นการสาธิตครับ การใช้กุญแจสตาร์ทตามปกตินะครับแต่เราสามารถสั่งดับเครื่องได้ด้วยรีโมทนะครับ ใช้กุญแจสตาร์ทนะครับ อันนี้คือเครื่องติดแล้วครับก็คือสั่งดับเครื่องได้ด้วยรีโมทครับ เครื่องดับนะครับ โอเคนะครับต่อไปจะเป็นการแสดง การถูกโจรกรรมนะครับ อันนี้คือหัวใจหลักหัวใจสำคัญเลยการถูกโจรกรรมครับเมื่อเราล็อกไว้ครับ จะล็อกแบบโหมดปิดเสียงหรือเปิดเสียงก็ได้นะครับการขโมยทำงานเหมือนกันนะครับ เมื่อถูกกุญแจผีหรือว่าเหล็กแหลมครับที่เขามาแทงทำร้ายเบ้ารถเรานะครับ แล้วเราจะมาทาโจรจะมาไข on ที่รถเรานะครับไข on กุญแจเพื่อจะขี่รถเราไปนะครับถ้ามีการไข on ที่กุญแจนะครับรถจะร้อนทันทีครับและระบบจะตัดไฟนะครับจะไม่สามารถสตาร์ทรถเราได้นะครับดูนะครับไข on ครับ ไฟไม่ขึ้นนะครับ สตาร์ทไม่ติดนะครับ จับกุญแจก็ไม่หยุดร้องนะครับ จนกว่าจะมีการกดที่รีโมทเราครับ ถ้าเรายังไม่เห็นตัวรถครับ เราอย่าเพิ่งรีบกดคลายล็อกปลดล็อกให้เขานะครับ ให้เราเห็นตัวรถก่อนนะให้เราแล้วเราค่อยกดคลายล็อกปลดล็อกได้นะครับ ถ้าเรายังไม่เห็นตัวรถครับ ให้เรากดล็อกไว้ก่อนครับ กดล็อกซ้ำไว้ก่อนครับ อย่าเพิ่งรีบกดคลายล็อกเขานะครับ ถ้าเป็นโจรไขอยู่นี่เราไปคลายล็อกให้เขาเขาเอารถเราไปได้เลยนะครับ ให้เราเห็นตัวรถก่อนนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับปลดล็อกก่อนครับ จะสาธิตครับ อีกกรณีหนึ่งถ้าเราลืมล็อกรีโมทกันขโมยไว้ครับกรณีนี้แล้วรถถูกโจรกรรมหรือถูกขับขี่ถูกไขขึ้นมารถกันขโมยยังไม่ทำงานนะครับ อันนี้นะครับ เพราะเราไม่ได้ล็อกไว้นะครับ กรณีนี้ครับเมื่อรถถูกสตาร์ทถูกขับขี่โดยผู้อื่นนะครับ เมื่อเราเห็นว่าผู้อื่นขับขี่รถเรานะครับ เราสามารถกดล็อกรถทันทีได้เลยครับ จากรีโมทครับ ล็อกอย่างเดียวนะครับ ตรงข้างบนสุดนะครับ กดล็อก ปุ๊บรถจะร้องสักพักแล้วรถก็จะดับไปนะครับ ดูครับ กดล็อกครับ ครับรถดับแล้วนะครับ สตาร์ทไปต่อไม่ได้ครับ ดับกุญแจก็ไม่หยุดร้องนะครับ กรณีนี้ครับจนกว่าจะมีการปลดล็อกที่รีโมทเราเท่านั้นนะครับรถถึงจะกลับมาถึงจะเงียบไปแล้วรถถึงจะกลับมาใช้ระบบไฟได้เหมือนเดิมตามปกตินะครับ โอเคนะครับ ก็เรียบร้อยครับ กับการรีวิวการใช้งานครับรีโมทกันขโมยรุ่นใหม่ครับ รูปทรงรีโมท PCX Click HONDA ครับ โอเคนะครับ ในชุดรีโมทให้ 2 ตัวนะครับ หน้าตาเหมือนกันครับ ใช้งานได้ทั้ง 2 อันครับ ก็เอามาเก็บไปบ้าน 1 อัน เอาไปใช้ 1 อันพอนะครับ อย่าไปพร้อมกันหมดนะครับ เดี๋ยวหายหมดนะครับ ก็สำหรับผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยครับ ตามรายละเอียดที่ลงไว้นะครับ จะเป็น110ตัวเก่าตัวใหม่นะครับทำได้หมดนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ